เพิ่มพื้นที่ว่างนะครับให้กับ TikTok นะครับ หลังจากที่ผมใช้มาแล้วรู้สึกว่าเครื่องมันหน่วงนะครับ ก็เดี๋ยวมาเคลียร์ cache กันหน่อยนะครับ ถ้า TikTok อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ไปไปดูกันเลยครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเปิดหน้า home มาเพื่อนๆผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่ สาม ขีดด้านบนขวานะจ๊ะ กดเข้าไปปั๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เราจะไปที่หมวดของการตั้งค่าแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปปั๊บนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เนาะ เราก็เลื่อนลงมานะครับ อยู่ล่างๆนะครับ นี่เลย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ มันจะใช้ชื่อว่านะครับ เพิ่มพื้นที่ว่างนะครับ กดเข้าไปปั๊บ รอมันประมวลผลนิดนึงนะครับ รอเขาหน่อยนะครับ ก็จะประมวลผลมาว่าเรามีเท่าไหร่ที่มันล้างได้บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็กดให้หมดเลย จวกจวกนะครับ ล้างไป ล้างไป ล้างไปนะครับ ลบให้หมดนะครับ ตอนแรกขึ้น สิบแปด เนาะ อ่ะ ตอนนี้มันคำนวณใหม่ละ ปึ๊บ เหลือเท่าไหร่เอ่ย อ่า เหลือ สิบเจ็ด ครับ ลงไปนิดนึง ก็ยังดีนะครับ เรียบร้อยวิธีเคลียร์แคชนะครับ ตามนั้นทุกคนไปลองทำกันดูนะครับ เผื่อใครแบบรู้สึกว่าเครื่องมันหน่วงๆนะจ๊ะ โอเคจ้า